เมื่อแสดงยมกปาฏิหารเป็นที่ปรากฏแล้วพระพุทธองค์เสด็จลุกจากรัตนบัลลังก์ย่างพระบาทขวาเหยียบเหนือยอดเขายุคนธรนแล้วก้าวพระบาทซ้ายเหยียบยอดเขาพระสุมเมรอันเป็นที่ตั้งแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึง พระพุทธองค์เสด็จพุทธดำเนินเพียงสามย่างพระบาทก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงประทับนั่งเหนือบรรทุกกรพลศิลาอาจอันเป็นท่านประทับของพระอินทผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาอันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพระพุทธเจ้าในอดีตในกาลนั้นพระอินทและเทพยดาทั้งหลาย ต่างปิติโสงัตพากันมาเข้าเฝ้าเพื่อสดับฟังพระธรรมเทศนาพระมารดาของเราอยู่ณที่ใดหรือพระมารดาของพระพุทธองค์ได้บังเกิดเป็นสันดุสิทิเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตสูงขึ้นไปข้าพระพุทธองค์จะไปทูลเชิญมาโดยเร็ว ขอพระมารดาเสด็จมาประทับใกล้ๆเถิดพระคุณของพระมารดาที่มีมาแต่อดีตพบยิ่งใหญ่สุดขนานับเราขอโอกาสสนองพระคุณด้วยพระธรรม,มเทศนาตลอดเวลาสามเดือนที่ขึ้นมาจำพรรษาบนดาววดึงพิพพเพื่อให้พระมารดาได้บรรลุมรรคผลนิพพานดูก่อนพระมารดา อวิชาและตัณหายังคนให้เกิดจิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนว่ายไปยังสงสารเมื่อขันทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่การสมมุติว่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ความจริงแล้วกองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์มีแต่ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่และมีแต่ทุกเท่านั้น ที่เสื่อมสิ้นไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดน,นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดั เมื่อพระพุทธองค์เสด็จขึ้นมาจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดหนึงเพื่อตรัสพระธรรมเทศนาพระอภิธรรมเจ็ดคำพีโปรดพระพุทธมารดามหาชนต่างสงสัยใคร่รู้ว่าเมื่อใดจะเสด็จลงจากเทวโลกกลับสู่โลกมนุษย์โมคคละนะจากนี้ไปอีกเจ็ดวันเราจะลงจากเทวโลกที่ประตูเมืองสังกษะเธอจงไปแจ้งแก่มหาชนเถิด ถึงวันออกพรรษาแล้วเราจะเนรมิตบันไดทิพย์ทั้งสามเพื่อให้พระพุทธองค์เสด็จลงจากเทวโลกบันไดแก้วอยู่ตรงกลางสำหรับส่งเสด็จพระพุทธองค์ด้านขวาบันไดทองสำหรับเรา และเทพยาดาด้านซ้ายบันไดเงินสำหรับท่านเท้าสหบดีพรมกับหมู่พรมทั้งหลายที่ตามส่งเสด็จ เมื่อจะเสด็จลงจากเทวโลกพระพุทธองค์ทรงธรรมโลกวิวรณะปฏิหารเปิดโลกทั้งสามคือนรกสวรรค์และโลกมนุษย์ให้มองเห็นตลอดถึงกันหมดด้วยพุทธานุภาพ จากนั้นจึงเสด็จลงจากดาวดึงสู่สังกัสนคร